สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพนะคะ สวัสดี คุณป้าคุณยายที่เคารพนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชม บอนสวนบ้านน้องหยกนะคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ก่อนนะคะอ้าวเบอร์ไปไหนน้องหยก อันนี้เป็นเบอร์น้องหยกนะคะท่านผู้ชมค่ะเบอร์น้องหยกนะคะ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะจ๊ะ นี่ป้าแมวขอฝากช่อง YouTube ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ วันนี้มีโปรซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ น้องหยกมีเก็บปลายทางด้วยใช่ไหมลูก
มีค่ะ
เออมีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมค่ะมีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะ ทุกทีป้าแมวไม่ได้บอกเรื่องปลายทางเนาะแล้วปลายทางนี่ค่ายังไงลูกค่าค่าเก็บค่ายังไงลูก
บวกเพิ่มสามสิบค่ะ
จาก จากเจ็ดสิบบวกไปอีกสามสิบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมก็โทรหาน้องหยกนะคะ มีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วถ้าไม่ไปทางแล้วลูก
ค่าส่งแค่เจ็ดสิบค่ะ แบบตะกร้าค่ะ
เหมาเหมานะคะท่านผู้ชม อี เอ็ม เอส นะคะท่านผู้ชมค่ะน้องน้องหยกส่ง อี เอ็ม เอส ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวขอฝากช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะคะบอนสีบ้าน สวนชัญญานุชนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวก็ติดแต่น้องน้องหยกเนาะค่ะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้กันท่านผู้ชมค่ะโอ้โหป้าแมวประทับใจมากนี่ วันนี้จัดสวนได้สวยมากท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นกวนอูไซส์
กวนอิม
ไอ้กวนอิมเนาะป้าแมวก็ไปกวนอูอีกแล้วอ่ะกวนอิมจ้าท่านผู้ชมจ้าขออภัยนะจ๊ะกวนอิมไซส์ตั้งแม่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาโอ้โห
ค่ะ
สวยมากสวยมากเท่าไหร่คะลูก
อันนี้ไซส์นี้หนึ่งร้อยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีไซส์แปดสิบบาท
แปดสิบอยู่ไหนลูกยกมาสิลูกเดี๋ยวก่อนอันนี้ป้าแมวให้ดูอันนี้มีสองต้นน้องหยกขายเท่าไหร่เอ่ยนี่ฟอร์มกอ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทท่านผู้ชมนี่ นี่นะท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทสวยๆเลย มีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะป้าแมวย้ำนะท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทสวยมากนะ มีหนึ่งร้อยกับแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหสวยจริงๆ กวนอิมสวยมาก ต่อมาด้านนี้จะเป็นบอนกาบสวยๆเลยน้องหยกชื่ออะไรจ๊ะลูก
ไซส์อากาบเทพอัศราค่ะ
จ้ะ กระถางละ
มีกระถางละหนึ่งร้อยกับแปดสิบค่ะ
อันไหนไหนแปดสิบลูก
นี่ค่ะแปดสิบบาท
นี่ท่านผู้ชมค่ะนี่แปดสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ขึ้นมากัดสีแล้วคือหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมลูก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ไซส์หนึ่งร้อย
อืม นี่ท่านผู้ชมค่ะมีแปดสิบกับหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะอ่ะต่อไปเลยลูก
แล้วก็จะมีกาบนาคราชค่ะ
จ้ะ
กระถางละ อันนี้
โอ้ไซส์คู่เลยน้องหยก
หนึ่งร้อยค่ะ
อืมท่านผู้ชมแพ็คคู่นะคะแพ็คคู่นะหนึ่งร้อยบาทถือว่าสุดคุ้มเลย
ค่ะ แล้วก็จะอันนี้แปดสิบบาท
จ้ะแปดสิบบาทท่านผู้ชมนี่สวยๆมีกาบเป็นบอนกาบนาคราชนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ
ค่ะ
สวยทุกกระถางเลยค่ะวันนี้ท่านผู้ชมจ๋าอืมนี่วันนี้น้องหยกจัดตู้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยให้ท่านผู้ชมเลือกเอานะคะ
อันนี้จะเป็นกาบคุณหญิง
จ้ะ
ฟอร์มนี้หนึ่งร้อยค่ะ
จ้ะกาบคุณหญิงหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาททุกกระถางใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยบาททุกกระถางไซส์ใหญ่
อืมท่านผู้ชมค่ะนี่แอบมานี่นี่ป้าแมวชอบแบบนี้นี่เท่าไหร่คะน้องหยก
อันนี้กาบนาคราชแปดสิบบาทค่ะ
อันนี้ กับนะ ใช่
แปดสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ แล้วด้านนี้ละลูกอุ้ยสวยจังเลย
นี้ อันนี้เป็นลูกไม้ม่วงมงคลค่ะ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่
หนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงราชเสน่หา
ใช่ค่ะ
หลวงลาด
จ้ะน้องหยกขายเท่าไหร่เอ่ย
หลวงลาดไซส์นี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็จะมี ไซส์แปดสิบ
จ้ะแปดสิบบาทมีแปดสิบกับหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมแล้วนี่ล่ะบอนกาบเนี่ยสวยๆลูก
ค่ะ กาบอันนี้เป็นบอนกาบ
อืมลายด่างจังเลยเหมือนเอกราชเลย
กาบเทพพารวยค่ะนี่
เทพพารวยค่ะ
กาบเล่เทพพารวยกระถางละเท่าไหร่ลูก
ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทอันนี้ใช่นางกิรินีไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เท่าไหร่คะลูก
เป็นกระถางเดียว
อืมเท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ไซส์นี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทแล้วนี่แหละกาบสวยๆโอ
กาบชม
้
กาบ
ย
พู
ชมพูอันนี้อันนี้จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยค่ะแล้วก็
จ้ะ จ้ะหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็จะมีแปดสิบบาทแบบที่ยังไม่กัดสีค่ะ
อืม จ้ะโอ้โหวันนี้สวยมากท่านผู้ชมมีหนึ่งร้อยบาทกับแปดสิบบาทนะคะ
แล้วก็เหลือสีเบญจรงค์หนึ่งกระถาง
นี่สีเบญจรงค์เท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เขากัดสีจะเป็นสีแบบไหนน้องหยก
อ่าจะเป็นแบบแดงๆค่ะ
เป็นแดงแดง
ใช่ไหมอืม
กระดูกแดง
ต่อมาเป็นหนุมานออกศึกไซส์กัดสีสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมจ๋าเท่าไหร่น้องหยก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะซื้อห้าต้นแถมหนึ่งต้นนะ
กัดสีแล้ว ค่ะ
แล้วชายชนรุ่นป้ายล่ะ
จะชนรุ่นป้ายหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ้าวเริ่มมีป้ายมาแล้วเห็นหนึ่งใบแล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะ นี่นะคะอันนั้นดาบฟ้าฟื้นหรืออะไรลูกหรือกวนอู
ใช่ค่ะดาบฟ้าฟื้นค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นโปรเนาะ
อืม
สามกระถางสองร้อยบาท
อ๋อเฉพาะโปรดาบฟ้าฟื้นนะ
เฉพาะดาบฟ้าฟื้นใช่ค่ะ
จ้ะโปรสามกระถางสองร้อยบาทนะคะดาบฟ้าฟื้นอันนี้ลูกไม้อะไรน้องหยกสวยจังเลย
อันนี้ลูกไม้ไม่มีชื่อ
อืม ไม่มีชื่อมีแต่สวยๆท่านผู้ชมค่ะกระถางเท่าไหร่ลูก
แปดสิบบาทค่ะลูกไม้
แปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมอันนี้เหมือนสอพิญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ไอ้ต้นใหญ่ อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทมีสองต้นนะคะท่านผู้ชมมีสองต้นนะมีสองต้นนะคะ
รับรังใหม่
ต่อมาเป็นจอมทัพท่านผู้ชมค่ะจอมทัพไซส์สวยๆเลยน้องหยกกระถางเท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทน้องหยกหยิบให้ท่านผู้ชมดูสิลูก ไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ตั้งแม่นะ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะเหมือนจะมีสองต้นไหมน้องหยกหรือต้นเดียว
ค่ะมีสองต้นค่ะ
สองต้นใช่ไหมลูก
ค่ะ
สองต้นหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทถือว่าไม่แพงนะอุ้ยสวยทุกต้นเลย
ไซส์ใหญ่หมดเลยค่ะ
จอมทัพจ้ะ ต่อมาค่ะลูกไก่ทองประเสริฐ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ไก่ทองหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทโอ้โห
กำลังกัดสี
ใช่ใช่แล้วไก่ทองที่ป้ายแดงล่ะเขาแผงออกมาล่ะ
อันนี้เป็นไก่ทองแผงค่ะ
ไก่ทองแผงหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะร้อยร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท เพชรพันล้านแล้วลูก
หนึ่งร้อยบาท
พันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เพชรพันล้านหนึ่งร้อยบาท
ไซส์ใหญ่หมดเลย
ไซส์ใหญ่หมดเลย
ใส ใสเริ่มกัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีพารักไซส์นี้แปดสิบบาทค่ะ
จ้ะ พาลักแปดสิบบาท อืมวันนี้มีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยบ้านน้องหยก ด้านนี้เป็นลูกไม้ที่กัดสีแล้วออกมาจะสวยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ สวยมากนะคะ
ลูกไม้พญาพานทอง
ลูกไม้พญาพันทองกระถางเท่าไหร่ลูก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมขาห้าสิบบาทอุ้ยมันเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มีต้นเดียวนะ
ใช่
เป็นฟอร์มกอนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วแถมมีโปร
ห้ากระถางแถมหนึ่ง
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเก็บปลายทางด้วยนะคะ ส่งแบบตะกร้าอีกต่างหาก นี่นะคะบ้านน้องหยกนะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูนะคะ ลูกไม้เขาจะเล่นสีสวยๆไปไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่คนไทยเราก็ผสมใส่อะไรบ้างเนาะสวยจริงๆไอ้แบบนี้เขาไม่ได้อยู่แบบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาจะกัดมาแบบนี้อีกแล้วเขาจะกัดไปมากกว่านี้นะจ๊ะสวยมากนะคะ นี่เหมือนเป็นลูกไม้ชายชนเลยนะเนี่ยเขาจะกัดมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะคะ วันนี้ เดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูเลยมาตะกระถางหนึ่งนี่ท่านผู้ชมดูสิคะมีสองต้นนะคะสองต้นนี่นี่นะคะเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีใบแดงนะคะ แล้วก็มีใบขาวๆกัดสีแบบนี้กระดูกใบชัดเจนนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะห้าสิบบาทไม่แพงนะจ๊ะสองสองต้นทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้เป็นพระนารายณ์ท่านผู้ชมค่ะพระนารายณ์ไซส์แบบนี้สวยๆทุกกระถางเลย เท่าไหร่คะน้องหยก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ้ยหนึ่งร้อยบาทไม่แพงนะคะกัดสีแล้วอืมกัดสีแล้วลูกสวยมาก
กัดสีแล้วค่ะ
พระนารายณ์นะคะ ลูกไม้ด้านนี้ท่านผู้ชมดูสิดูดูกระถางนี้เอาป้าแมวให้ดูก่อน อันนี้เป็นนี่สวยมากนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นลูกไม้ของสีปาดนะอันนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกไม้สีปาดนี่เป็นลูกไม้พญามนค่ะท่านผู้ชม สวยมากนะคะนี่สมกันแล้วก็ออกมาแบบนี้ เขาไม่ได้มีต้นเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูเลยนี่ มันไซส์ใหญ่แล้วมันหยิบยากเนาะข้างในนี่เนาะน้องหยกช่วยป้าแมวหน่อยสิลูกนี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่นี่เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอนะเท่าไหร่น้องหยก เป็นฟอร์มกอนะคะนี่เดี๋ยวแม่
ไซส์ใหญ่เลยค่ะแปดสิบบาทค่ะ
อืม แปดสิบบาทนี่นะคะ
ลูกไม้แปดสิบบาท
เป็นฟอร์มกอนะโอ้ยนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูใบก็รู้นะ อันนี้ก็เป็นคุณหญิง ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ลูกไม้คุณหญิงค่ะ
อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ลูกไม้นะคะอันนี้เป็นคุณหญิงนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบเขาติดนะลูก ติดนะลูก อืมเพียงแต่ว่าน้องหยกเขาไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะท่านผู้ชมเป็นกระถางแบบนี้นะถ้าเขาเปลี่ยนกระถางจะสวยนะนี่เป็นคุณหญิงนะคะ เท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาทค่ะ
อืมแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่แพงนะคะ ราคานี้นะแปดสิบบาทนี่ท่านผู้ชมดูนะคะนี่ป้าแมวพาชมนะนี่เป็นคุณหญิงนะจ๊ะนี่นะ เป็นคุณหญิง อันนี้มีสิทธิ์จะป้ายมาแล้วนะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะแปดสิบบาทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มันยังอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะจ๊ะสวยทุกกระถางนะมีหลายกระถางนะคะ ลูกไม้คุณหญิง แต่ตัวนี้เป็นคุณหญิงนะน้องหยกไม่ใช่ลูกไม้นะลูก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นลูกไม้ลูกแปดสิบบาท ด้านนี้น้องหยกขายแปดสิบบาทหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่
ใช่ค่ะ
นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะคะท่านผู้ชมขาสวยมากโอ้โห
เจ้ากรุงอังวะ
เจ้ากรุงอังวะเท่าไหร่ลูก
ไซส์ใหญ่เลย
สองร้อยค่ะไซส์ตั้งแม่
อืมสองร้อยบาทท่านผู้ชม แล้วนี่ล่ะ ลูกไม้พญาพันวังเท่าไหร่ลูก
ลูกไม้พญาพันวังต้นนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมสวยมากนะคะเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมขาสวยๆเลยนะหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ใบเขาเนี่ย ถ้าอยู่ในแดดร้อยได้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยมากเลย ลูกไม้พญาพันวังนะ ต้นนี้ยังไม่เห็นมีใครเอฟเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูสิคะหลอดใหม่มาดูใบเขาสิแปลกๆแต่เขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ นี่คือเขาอยู่ในร่มนะนี่ กระถางนี้นะคะ มีเป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่มีต้นเดียวนะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เท่าไหร่ลูก
ต้นนี้
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบ
แปดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่ใบหลอดมาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะคือต้นไม้แปลกนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้ อันนี้เป็นอะไรลูกชื่ออะไรลูก
ดอนเจดีค่ะ
โอ้ยเราจะดีสวยเขาจะกัดสีไปยิ่งสวยนะเท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูสิลูกไม้น้องหยกน้องเตยโอ้ยสวยมาก เท่าไหร่คะลูก
ด้านนี้เป็นลูกไม้
จ้ะ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมดูใบท่านผู้ชมค่ะอันเนี้ย ป้าแมวกับป้าเขียวเคยขายไปเป็นลูกไม้ของทศกัณฐ์นะคะอันเนี้ยนะท่านผู้ชมเอาไปดูนะคะ กัดสีจะสวยมากนะคะ ลูกไม้ทศกัณฐ์นะอันเนี้ยนะเขาจะสวยท่านผู้ชมดูสินะหูใบเขานะคะ นี่เขาจะกัดสีมากกว่านี้นะ สวยๆนะคะ ลูกไม้ทศกัณฐ์ท่านผู้ชมดูใบเขาโอ้โห ตอนนี้เขายังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะสวยมากกว่านี้จ้ะ ดูนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกไม้พรพระร่วงค่ะ ใบจะเป็นสีน้ำตาล
อืม นี่ นี่
ลูกไม้พรพระร่วง
มันเป็นฟอร์มกอนะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่มีต้นเดียวนะนี่เป็นฟอร์มกอนะ สวยจังเลยท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทนะคะ คือให้น้องเขาวิดีโอคอลวิดีโอคอลคุยกับน้องดีกว่าเนาะนี่น้องเตยหยิบอันนี้สิลูกนี่ สวยมาก เอาเราก็จะเลือกต้น ที่ไม่ใหญ่มากนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ สวยไหมคะ ใบออกมาด่างเป็นลูกไม้คุณหญิงอันนี้คือลูกไม้แน่นอนท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้แปดสิบบาทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วลูกไม้พรพระร่วงที่หนูให้ดูเมื่อกี้นี่ล่ะ
แปดสิบบาทเหมือนกัน
อืม
ต้นสูงใหญ่เหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้ยมันเป็นฟอร์มกอลูก
หยิบยักษ์นิดนึง
อืมใจเย็นๆลูกท่านผู้ชมเห็นไหมคะสวยๆเลยนี่นะคะท่านผู้ชมสวยมากเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะไม่ใช่ต้นเดียวนะแปดสิบบาทจ้ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อืมสวยจริงๆนี่เดี๋ยวป้าแมวแผนกล้องให้ดูนะคะท่านผู้ชม ท่านท่านผู้ชมอ่าแคปหน้าจอที่เป็นรูปลายใบก็ได้นะคะเดี๋ยวน้องเขาจะมาหาให้นะ นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ แคปหน้าจอ อันนี้เป็นเหมือนลูกไม้ไอ้ ไอ้ที่ป้าแมวเคยขายไปอ่ะ
บนสวรรค์ปะคะ
เป็นลูกไม้เพชรราชาลูกลูกไม้เพชรราชาตัวนี้ที่ป้าแมวเคยขายไปนะ เขาจะกัดสีสวยมากกว่านี้เป็นลูกไม้ของเพชรราชานะคะท่านผู้ชมที่ป้าแมวเคยขายไปนะ อืมนี่นะท่านผู้ชมแคปหน้าจอรูปใบให้น้องเขานะคะเดี๋ยวน้องเขาจะได้มาหาถูกนะอันนู้นเป็นลูกไม้ มงกุฎเพชรนะคะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้มงกุฎเพชรนะที่ป้าแมวเคยขายไปคือ ลูกไม้อะไรที่ป้าแมวจำได้ป้าแมวก็จะบอกนะคะ แบบนี้เป็นลูกไม้เพชรราชานะจ๊ะ แคปรูปใบเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ต่อมาด้านนี้เป็นเสือพานไซส์โตเลยโอ้โหไซส์สวยท่านผู้ชมค่ะ กระถางเท่าไหร่ลูก
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเขามีสองต้นไหมเนี่ยมีสองต้นนะไม่ได้มีต้นเดียวนะท่านผู้ชมแปดสิบบาทได้ไปสองต้นถือว่าสุดคุ้มนะคะอันไหนต้นเดียวก็มีนะคะต้นเดียวก็มีแต่ต้นเขาใหญ่นะต้นเดียวคือต้นใหญ่สูงแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเป็นเสือพานสวยๆเลย นี่นะคะ ด้านนี้
เอ่อเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างค่ะ
เท่าไหร่ลูก ใส่
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมคะเป็นพระนครพระนครเท่าไหร่ลูก
พระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วหลวงลาดแบบนี้ล่ะลูก
หลวงราชไซส์นี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทบอนใบไผ่ล่ะ
ใบไผ่หนึ่งร้อยค่ะ
บอนใบไผ่ก็มีติดด่างด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ต่อมามิ่งมงคลเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้า
แล้วก็จะมีอมพระพา
จ้า
อมพระพาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะท่านผู้ชมขาต้นแม่อมพระพาเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะท่านท่านผู้ชมต้นแม่อมพระพาเป็นแบบนี้ต้นลูกน้องหยกขายหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
จ้ะทุกกระถางนะลูกเนาะหนึ่งร้อยบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้ากัดสีต้นไซส์ใหญ่แล้วน้องหยกขายอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณร้อยห้าสิบใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวก็โทรหาน้องหยกนะคะ
ค่ะประมาณร้อยห้าสิบ
ป้าแมวขอฝากบอนสีน้องหยกด้วยนะคะท่านผู้ชมที่เคารพนี่เป็นบอนสีสวยๆบ้านน้องหยกนะคะนี่เป็นพันลายไซส์นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ โทรหาหรือ add ไลน์เบอร์น้องหยกได้นะคะท่านผู้ชมป้าแมวฝากช่อง YouTube สวน บอนสีสวนชัญญานุชด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะจ๊ะ ค่ะป้าแมวย้ำเบอร์นี้อีกครั้งนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นเบอร์น้องหยกน้องเตยนะคะโทรแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะช่อง YouTube นะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะคะส่งแบบตะกร้านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะโทรหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของบ้านน้องหยกน้องเตยนะจ๊ะ